ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย <coughs> จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน มีมูลค่ารวมทั้งสิ้น 21,427,059 บาท 75 สตางค์ ขอถวายอนุโมทนาบุญ ในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และ พระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชาสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัตติการเทิน His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Is graciously devout to offer food to monk, administrator, <coughs> lecturer, staff and student of Mahachula Rajavidyalaya University, Lamsai Sub-District, Wang Noi District, พระนครศรีอยุธยา Province, from 21st November 2021 up to the present.
Humbly rejoice in the royal marriage with the grateful feeling in the incomparable royal grace and humbly His Majesty the King, a great protection of the Triple Gem and uncountable food of palm. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be a team and revere for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. สำหรับรายนามของคณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาบำเพ็ญกุศล ประจำวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ร่วมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลประกอบด้วย คณะที่หนึ่งเป็นคณะของคุณแม่นุกุลเฉลิมวัฒน์ พร้อมครอบครัว ถวายภัตตาหารเป็นในวันนี้ประกอบด้วยผัดน้ำพริก นาข้าวต้มมัดน้ำอัญชัน ที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร <coughs> คณะที่สองเป็นคณะของ คุณอลิสานิติทันประภาส <coughs> ก็ บริจาคขนมเปี๊ยะ250 ชิ้น ที่อยู่ปัจจุบันกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาทำบุญต่อเนื่อง ในสัปดาห์นี้หลายวัน <coughs> คณะที่สามเป็นมูลนิธิโพธิวนา โดยด็อกเตอร์ แม่ชีณัฐยวันเปรมสกุล ประธานมูลนิธิโพธิวนาและคณะศิษยานุศิษย์ บริจาคปัจจัย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นเดือนที่ 16 เป็นจำนวนเงิน 15,000 บาท อยู่ที่ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะที่สี่เป็นบริษัทมาตา เดวาดิไลอินเตอร์แลบจำกัด บริจาคปัจจัย 5,000 บาท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 69 <coughs> คณะที่ 6 เป็นคณะของด็อกเตอร์ณัฐวรังเพ็งเปลี่ยน บริจาคปัจจัย 5,000 บาท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 69 <coughs> คณะที่ 7 เป็นคณะของคุณรามภักพงษ์ชัยพรหมเมธพร้อมคณะ บริจาคปัจจัย 5,000 บาท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 69 คณะที่ 8 คุณกฤษณะนามประดิษฐ์บริจาคปัจจัย 7,000 บาทประจำเดือนกุมภาพันธ์ 69 คณะที่อยู่ปัจจุบันนี้บริษัทเซแลบเมดิคอลจำกัด คณะที่ 9 บริษัทดอกบุกู้จำกัด โดยคุณกำธนลีเลิศพันธ์พร้อมครอบครัว บริจาคปัจจัย 10,000 บาทประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ 3ที่อยู่ปัจจุบันเป็น ที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร <coughs> คณะที่ 10 เป็นคณะของคุณวีรยุทธ์วานิชกมลนันท์ พร้อมคณะ บริจาคปัจจัย 8,999 บาท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นเดือนที่ 17 คณะที่ 11 เป็นคณะของคุณแม่ผ่องศรี ชัยยันบุญพร้อมคณะ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเจ เป็นจำนวนเงิน 12,000 บาท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นเดือนที่ 21 อยู่ที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร <coughs> ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายนามของคณะท่านเจ้าภาพ นะบางท่านก็ไม่ได้มานะที่มาก็มี 2-3 คณะเป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพทั้ง 12 คณะด้วยกัน มวลธรรมภาพทั้งหลายในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในนามของ <coughs> ศาสตราจารย์ดร.พระพรหมวชิรธีราจารย์องค์ธิการบดี ขอพร้อมใจกันตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างเองบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลายที่คณะท่านเจ้าภาพทุกคณะได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนั้นจงมารวมกันและบังเกิดเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยอำนวยโชคอำนวยพรอำนวยชัยให้กับคณะท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ <coughs> ยะถาวริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสพเพปุเรนตุสังกปาม จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาม วิวาจันโตสัม สตุมาเต วันตราย สัพพิติโย ตุสัพพะโร หตุมาเต สุขิติกาย พิติโย ยันตุสัพพะโร เวนัสตุมาน โย สุขิติ หะเลจังวุน จายโน จัน ธรรมาวัน ติอายุวันโน ลัง